โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยกาฬสินธุ์เปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบสี่ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน ยี่สิบสี่ คน โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสาม ตำบลดงลิง อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งปัจจุบันกำลังดำเนินการก่อสร้าง คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในระหว่างการก่อสร้าง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยกาฬสินธุ์ได้จัดการเรียนการสอน ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย เป็นการชั่วคราวจนกว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จ หากสนใจสมัคร สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ